เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมเลือกใช้งานกันนะครับ สภาพดีบอดี้เดิม สีสันเดิมๆไม่มีชนหนักครับบอดี้สวยเลย กับราคาเพียง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ราคาจักรยาน ขี่กันแดดกันฝนได้สบาย เดินทางไกลกับค่ำกลางคืนก็ปลอดภัยหายห่วงครับ นี่ดูดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ทะเบียนพร้อมโอน เกียร์ธรรมดา น้ำมันล้วนๆกระจกไฟฟ้า เครื่องดี เกียร์ดี ใช้ขับทางไกลได้ ราคาย่อมเยาครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ แอร์ยังเย็นนะครับ พร้อมใช้งานได้เลย ตัวเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ ใช้ได้อีกยาวๆ แต่ยังไม่ได้ลงเล่มนะครับ ยังไม่ได้ลงเล่ม เครื่องเกียร์ดีสีตามนี้ครับ มีริ้วรอยบ้าง เครื่องเปลี่ยนมายังไม่ลงเล่มนะครับ กระจกไฟฟ้าเกียร์ธรรมดา เราไปขี่เข้าไร่เข้าสวนนะครับ หรือไปซื้อใบอินไว้ลงเล่มกันได้ครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ ถ้ายังไม่ถูกใจก็ลองเลือกดูคันอื่นได้ มีให้เลือกอีกหลายคัน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ